บนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนผมบอกเลยว่าสูตรนี้ตีบวกเจ็ดมานักต่อนักเฮ้ยลืมหมวก หนึ่งพันสองร้อย บาทอยู่ในนิ้วของผมแล้วเตรียมตัวบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนไอ้พวกนี้เต้นไม่หยุดผมละ เอาแล้วนะเอานะ เอานะ ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวnaklasไรและวันนี้คุณอยู่กับเกม ROX ใครยังไม่เลิกบวกโง่ วันนี้นะครับกูมาอีกแล้วนะครับขออนุญาตเปิดแบบเดือดเดือดกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์บวกของทองขึ้นบวกแปดเอาละมึงเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนผมขอถามก่อนนะว่ามันขับยังไงวะเนี่ยขับยังไงให้เท้าไม่ขยับวะ มันขับยังไงของมันวะเนี่ยช่วยดูหน่อยสิ น่ะล้อหมุนนะเฮ้โอเคครับผมมานี่ครับวันนี้นี่ครับเราได้เตรียมหินตีบวกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกก้อนนะครับราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่แปดก้อนเท่านั้นนะครับที่ขาย หนึ่งหมื่นสามพัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะตีราคาโหดูอันนี้ยี่สิบก้อนสิบเก้าก้อนเท่านั้นนะเออเราจะตีราคาเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับในวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเราได้เตรียมมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกก้อนนะครับวันนี้รับรอง หนึ่งร้อยสิบหกก้อนกดเก้าเก้าเก้าไป งบของเราเนี่ยตีไว้ประมาณสองล้านบาทหรือถ้าตีเป็นเงินสองล้านเพชรถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับและต้องขอขอบคุณด้วยนะครับใน อี พี ที่แล้วแล้วนะครับที่ทุกคนได้มาสนับสนุนนะครับผมนี่เลยอิชิตันกรีนทีรสองุ่นเคียวโฮนะครับผมต้องบอกเลยว่ารสนี้เป็นรสโปรดของผมเลยนะครับหอมกลิ่นองุ่นมากนะครับ X วิตามิน A หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วเอาใจไวโจนะครับผมสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้าไปในเว็บนะครับช่วยกันซื้อช่วยกันจัดนะครับผมไม่อยากให้ใครคอแห้งเลยนะครับน่ารักที่สุดคลิปวิดีโอนี้ก็เลยได้กำเนิดขึ้นมานะครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีสองรสชาตินะครับทั้งรสองุ่นเคียวโฮ X วิตามิน A และก็จะเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม X วิตามิน C นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าขออนุญาตนะครับอร่อยทั้งคู่แต่ผมชอบรสองุ่นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ากินแล้วเนี่ยหอมมาก นี่ก็จัดให้ดูกันเลยกัน โอ้โห รสชาติที่คุ้นเคย อ่าหนึ่งไม่พอต้องสอง อืม อืม เลียยันข้างขวดนะครับผม สุดยอดอร่อยมากโอเคนะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เราจะตีกันแบบ one shot one kill เลยนะครับเราได้ลื้อตำนานบทเก่าที่ผมเคยที่จะทำการวิ่งนะครับสูตรในตำนานที่เราเคยตีอาวุธชุดเกราะหรือแม้แต่กระทั่งต่างหูบวกเจ็ดติดมาแล้วนักต่อนักนะครับวันนี้เราจะใช้สูตรเดิมแบบเป๊ะเป๊ะก๊อปปี้ต้นฉบับมาเลยนะครับสูตรออฟบ้านแมวเราจะวิ่งกันจนกว่าจะลงบ้านแมวแล้วเราก็จะมาตีผมบอกเลยว่าสูตรนี้แหละทำให้ตำนานมันก่อให้เกิดนะครับผมเราจะกลับมันมาใช้อีกหนึ่งครั้งรับรองว่าปังปุริเย่แน่นอนไอ้เปรตเอ้ยเอาละเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครั้งแรกเราเปิดแบบอ่าลิ้นสีดวงก่อนเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดแบบที่เผลอไปเลยละ ขอสรุปนิดนึงนะครับเราเตรียมมาทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดครั้งตีเฉลี่ยง่ายๆคือ หนึ่งหมื่นสองพัน คลิกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเมื่อกี้เงินในกระเป๋าผมฉีกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าอยากให้มี อี พี ล่าสุดมันๆเดือดเดือดแบบนี้ก็ไปซื้ออิชิตันกรีนทีซะนะครับผมและก็ขออนุญาตคลิปวิดีโอนี้ถึง สามพัน ไลค์กันหน่อยเลยละกันคลิปวิดีโอหน้ามาอีกแน่นอนมันต้องวิ่งบ้านแมวเว้ยมันต้องวิ่งบ้านแมวนะครับไปเอาล่ะเทคนิคของเราคือเราจะวิ่งเรื่อยๆจนกว่าไปตกที่หมู่บ้านออฟแมวแล้วเราก็จะทำการเข้าไปบนล่างอ้าว แล้วทำไงต่อทำไงต่อบีวิงลืมสูตรตัวเอง นี่ลงหมู่บ้านออฟแมวบีวิงวิ่งไป เอ๊ะแม้แต่สูตรตัวเองกูก็ลืม ไม่ได้ใช้นานไง ฮึบ แท็บสองแท็บหนึ่ง นั่งนั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ไหนนั่ง กดยังยังไม่นั่งเอาโอ้โหมันจะโลกๆหน่อยกดรีไฟ บนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนผมบอกเลยว่าสูตรนี้ตีบวกเจ็ดมานักต่อนักเฮ้ยลืมหมวกแต่ไม่เป็นไรมั่นใจไว้ก่อน ครั้งนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทอยู่ในนิ้วของผมแล้วเตรียมตัวสาม สองนับยังไงวะเอาใหม่สาม สอง หนึ่ง ยังยังยัง ยังเอาเมาส์ขึ้นมาดีกว่าใกล้มือ ไป เป็นยังไงน้องๆให้ชมเป็นขวัญลูกตาตกใจอะดิ เดี๋ยวขอพิมพ์คุยกับแชทโลกนิดนึง ก็ให้พรไปทีนึงเจริญเจริญ โอเคเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหมวกก่อนครับเราลืมหมวกไปเลยเราลืมหมวก signature ประจำตัวของเราไปเลยครับ มังกรคำราม เราลืมหมวกมังกรคำรามของเราไป ขอกำลังใจหน่อยครับกำลัง จะบวกแปดเย็ดเค ขอกำลังใจเลยครับกำลังจะบวกแปด คลิปล่าสุดเลยครับ ถ้าไม่อยากจะคอแห้ง ไป ต้องตีสดเลยครับได้เลยไอ้หนูโอ้ยไม่เอาดีกว่าถ้าแตกขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะครับถ้าแตกมานี่คือยุ่งเลยงานงอกเลยครับขอให้เหลือเจ็ดครับไอ้นี่ปากดีมากขอขวดเนี่ยสู้ๆครับจานต้องตีสุดเลยครับสู้ๆครับเอาเรื่องจานอยู่ไหนไปเป็นกำลังใจให้พาย่อน เซิร์ฟ สามมารวมตัวเลยครับ พาย่อนเซิร์ฟสามมารวมตัวเลยครับ เออแต่ครับสู้ๆน้ำผึ้งมะนาว X วิตามิน C นะครับผมนี่ X วิตามิน C หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้หนูเออไปอารวาสคิดดีๆนะครับจานขอกำลังใจหน่อยครับกูเอง กดไลค์ครับโอ้จานฟุกตีบวกดูบวกแปดเป็นขวัญตา แอคไปก่อน มา เอาว่ะทีมงานมาแล้วว่ะทีมงานมากันสนั่นลั่นทุ่ง อย่ากระพริบตาแล้วกัน มังกรเขียวคำราม มา เอาละเว้ย เอาละเว้ยกำลังใจมาเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย กำลังใจมาแล้วเว้ย ขอให้พลังของพวกเจ้าจงกสิทธิ์อยู่กับข้า เปิดเอฟเฟกต์ให้เต็มตา และนี่คือการบวก แปด มันเข้าใจว่าบวกแปดจริงๆผมบวกห้าโกหกไปก่อน มาผมละ เอาแล้วนะเอานะ เอานะ ไป <laughs> เอาล่ะผมบอกเลยว่า องุ่นเคียวโฮเอาไม่อยู่แล้วนะครับนี่เลยแกะเพิ่มอีกหนึ่ง เป็นอิชิตันกรีนทีรสน้ำผึ้งมะนาวตอนนี้หัวเริ่มร้อนไปอีกสักหนึ่งจิบ แค่จิบไม่พอ ขออนุญาตนะ เอาล่ะพี่ๆน้องๆขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจกันต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มันแบบสามารถเปิดคนได้มากแบบมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเกมมันค่อนข้างที่จะดีนะครับมาขออนุญาตต่อเนื่องเลยแล้วกัน ต่อเนื่องเลยแล้วกัน มันต้องต่อ ไม่บานปลายไม่ใช่จาน เย็ดโดดูน้ำนี่รู้รู้เรื่องด้วยนะองุ่นเคียวโฮกับเขานะเขารู้เรื่องกับเขาด้วยโอ้โธ่ เดี๋ยวบวกสามเลยตอนเนี้ย มาเอแปดสามสิบสองแปดสามสิบสองต้องใช้เท่าไหร่วะ สามสิบสองลบแปดยี่สิบสี่ต้องใช้ยี่สิบสี่ก้อนครับไป ยี่สิบสี่ เอาละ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 เตรียมมาตั้งเยอะ อย่าให้เหงาอย่าให้เหงา อย่าให้เหงาอย่าให้เหงามา เอาบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนมันยืนบังกันกูไม่เห็นหมวกแล้วไปเลยละกัน ไป อีกสามสิบสองก้อน มึงกับกูให้มันรู้ดำรู้ดี ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย โอ้โหน่ารักมากๆเลยพี่ๆมาให้กำลังใจ รอแป๊บครับมันต้องมีสักสูตรหนึ่งแล้ววะ ฮึบ แต่งตัว ปั๊บ ปั๊บ นั่ง คลิก ไป บนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนไอ้พวกนี้เต้นไม่หยุด ไป สามอีก บานปลายแล้วครับตอนนี้คือตังจากผมเตรียมสเปรย์มานะครับผมกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วตอนนี้คือไปแล้วครับ ชีวิตของเรา ใช้ซะ ไอ้เปรต ไป บวกสี่ เอาวะ สาธุ วันนี้วันดี ใครมันตบมืออะไรวะเนี่ย รอมังกรบิน ไป เสียไปอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้ครับอย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวมาบอกว่าเดี๋ยวมา ขอวิ่ง บ้านออฟแมว แป๊บ สูตรวิ่งบ้านออฟแมวอีกทีครับอันนี้คือสูตรตำนานเลยนะสูตรบวกแปดบ้านออฟแมวนะ แป๊บหนึ่งครับทุกคน ขอวิ่งบ้านออฟแมวแป๊บ รอบนี้เดี๋ยวให้ เราจะวาร์ปไปหาคู่รักแล้วเราก็ตีเลยเป็นไง เออ เปลี่ยนสูตรเป็นออฟแมวแบบคู่รัก ขอวิ่งให้ลงออฟแมวก่อนแล้วกัน เฮ้ยโหถึงแล้ว มาเลยเสิร์ฟขนาดนี้ ขออนุญาต นี่มายืนทำอะไรกันครับ ไป ต้องซ้ำอีกพันสองเป็นสองพันสี่ ไป กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ไม่พอแล้ว หมดแล้ว <laughs> ไอ้เอ้ยกูหมดแล้ว เจ๊ง เจริญ ขอถ่ายรูปทำปกหน่อยครับ ขอท่าลูกโป่ง กัน นี่ก็คือหัวใจนะครับผมมาขออนุญาตถ่ายมายิงข้างหน้าแล้วกัน ไม่ได้เปิดชื่อนะทุกคนแต่น่ารักมากๆเลย โอ้จะขออนุญาตใช้เป็นภาพปกนะครับน่ารักมาก โอเคยิ้มแย้มแจ่มใส สามสองหนึ่งฉีกยิ้มเออเจริญเจริญเกมดีๆเออ สู้ๆแล้วกันนะครับผมเออโอ้โหสำหรับ อี พี นี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกูแตกเป็นที่เรียบร้อยสลายหายดุ๋งไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเออโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอิชิตันกรีนทีนะครับสองรสชาติเลยนะครับสำหรับรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม X วิตามิน ซี แล้วก็รสนี่เลยนะครับองุ่นเคียวโฮ X วิตามิน A นะครับผมรสโปรดของผมเองนะครับสามารถสั่งได้ที่เว็บอิชิตันวันช็อปนะครับผมและมีโปรโมชั่นด้วยอย่าลืมใส่ key code จี ที เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับลดทันทีจากสามร้อยหกสิบ บาทเหลือสองร้อยแปดสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็หาซื้อได้นะครับตามเซเว่นโลตัสแมคโครนะครับผมบอกเลยว่าสิบห้าบาทเท่านั้นเอาใจวัยรุ่นวัยโจขอบคุณทุกๆคนมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะตีสักยี่สิบครั้งแต่ว่าคลิปละหมื่นสองมันก็ไม่ไหวสุดใจจะทนนะครับพยายามที่สุดแล้วนะครับโอ้โหอยากจะคลิกเหมือนสมัยวัยเยาว์อะนะที่แบบ รู้สึกตัวอีกทีก็หมดไปเป็นล้านแล้วอะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอจบกันด้วยภาพสวยๆงามๆจากพี่ๆน้องๆทุกๆคนจากทางบ้านด้วยไม่ได้นัดหมายเลยแล้วเป็นเวลาบ่ายสองที่ผมแม่งก็ยังไม่ได้นอนนะครับมางานแล้วก็พี่ๆเขาก็มาให้กำลังใจกันขอบคุณทุกๆคนมากที่สนับสนุนเสมอมานะครับสุดที่รักรักที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ